พี่เสกลั่นถึงก้าวไกลต้องถอยแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หลังจากการจ้วงด่าผัวทุกวันให้ลงคะแนน การเมืองร้อนแรงแต่ที่ร้อนแรงไม่แพ้กันคือครอบครัวของพี่เสก เพราะก่อนหน้านี้พี่เสกกับกานต์ วิภากร ภรรยาร็อกเกอร์ชื่อดังออกมาผลัดกันโพสต์ถึงเรื่องการเมืองแบบรัวๆ โดยพบว่าก่อนหน้านี้พี่เสกเพิ่งออกมาโพสต์ก่อนวันโหวตนายกว่าร่วมส่งแรงใจให้คุณพิธาสู้ๆครับ หลังผลโหวตออกมาว่ามีสวเพียง สิบสาม คนที่โหวตให้กับนายพิธานั่งนายกก่อนที่เมียรักจะออกมาจ้วงยับถึงพรรคก้าวไกล ล่าสุดพี่เสกออกมาโพสต์สั้นๆแต่สะเทือนว่าต้องถอยเรื่องแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก่อน ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่ติดตามการเมืองอย่างจดจ่อเช่นเดียวกันทั้งเห็นด้วยและมองต่างว่าต่อให้ถอยก็คงโดนสกัดอยู่ดี หลังจากการโพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ไม่น้อยอย่างเช่นผมก็เห็นด้วยกับเฮียนะครับ ตอนนี้อยากได้รัฐบาลใหม่แล้ว ยอมถอยสักก้าวเพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชน